สวัสดีค่ะ
แอนโทรหาไทยบ้านนอก
ตามรับชมช่องป้าอรพี่สาวลุงพลนะคะ
นะคะคุณบอกว่าเหลืออีกสามวัน นะคะ จองเลย เอาแล้ว ปล่อยหาเรื่องโดนเมียทับจัดการปล่อยแล้ว อ่าเอ่อช่างทัศน์ไม่ไม่โสดค่ะมีครอบครัวแล้วนะคะนี่นะคะมีภรรยาที่ต้องรับผิดชอบนะคะ แต่ว่าเขาโชคดีอย่างหนึ่งเขามีภรรยาแล้วนะคะนะแอนก็มีแค่ลูกนะคะ ส่วนนายโพธิไม่ต้องพูดถึงค่ะแดงเจงคืนอย่างเดียว
น่าจะคล้องดินกันมันบ่
หืม
คนละคนหน้า
อาหลง
ให้หน้านี่
คนละคนคนละเจ้า
เออ
พี่โรตี
หน้าเท่ากับคนเติม
พี่โรตีร้องไห้เลย ให้ช่างทัศน์ทำคลิปจะไปดูค่ะ
แห้งแล้วน้ำก็ได้เนาะ
ลงคลิปยัง
คนเศร้าตก
นะคะ
เข้ามาคอมเมนต์ในช่องเลยพี่เฟื่อง
นี่แหละค่ะ
นี่จะนาฝน
อยู่ทางบ้านก็คือกันนั่นแหละ
ที่ช่างทัศน์
หนูนว่ะดินขาวแล้ว
บอกเลยว่าครั้งแรก
กินข้าวแล้ว
แอน
เออ
มันจะมีช่วงฝนออกฝนลง
ผมอยากเปิดช่อง
เออ
จะทำยังไงก็เปิด
ของเขา
มันแห้งหน้ามันแดดมันเป็นอาทิตย์แล้วเนาะมันบ่ตก
เลยเดี๋ยวจะช่วยดัน เออมีพี่พอลลี่มีนี่นายโพธิเออมีหลายคนก็ช่วยดันเปิดเลยไปนี้นะคะ
มีแต่มองลงมันนั่นแหละ
แล้วก็บอกว่าเขากลัว
สาวคอมเมนต์ในไลฟ์
ไปยืนไทย
กลัวไลฟ์
สด
นะเอาแมสมาให้ใส่ให้เด้อ
สดแล้วมีคนมาดู โอ้ยไม่ต้องกลัวหรอก
สกัดตัวแมสบ่ใส่นะ
คอมเมนต์บอกว่าฝากติดตาม
บ่ยืนไทย
channel ด้วยนะคะ
อีหยังก็
เออเดี๋ยว
ช่างทัศน์กกอกใช่ค่ะพี่
ถ้าทายเห็นทางเขาต้องมีแมสแต่ว่าแม่นยามกินข้าว
พี่บอกเสียใจเด้ เออนะคะใครที่มีสามีภรรยาลูกแล้วเราจะไม่
ฮ้อนหลาย อดเอา
ต้องมาฟังอีกได้เพิ่นว่าน่ะ
คุย มันจะเป็นบาป
ทุกข่อยกับยาน่ะบ่ได้ใส่แมสเจ้าป้าอ้วนแต่จะไปถ่ายลงแล้วมันเพี้ยเป็นประเด็นจะเสื้อข่อยนี่
ถ้าเราไปชอบคนโสดนะเอฟซี ไปแล้วนะ
มันจะถ่ายเอาเบิด
เจ้าเจ้าไม่เจ้าไม่เห็นหยังอยู่นี่ถ่ายไว้เบิ่งซื่อ
มันบ่แม่นดอกย่านเธอจะลงจะสิลงลง
ๆฮะ เฮ้อ
นี่แม่นบ่ได้ใส่บ่ได้ใส่แม่ก็น้ำยาก็บ่ได้ใส่เนาะ
บ่เจ้าไม่เฮ็ดอีหยังมาชมวิวบ่ <laughs>
แต่ถ่ายคันลงก็โดนเด้อ
ได้ยินบ่เบิ่งดูปากสีแดงอ้อยดอยนั่นน่ะ
นะคะ นี่มาใหม่ๆนะ
คือเจ้าคือบ่ไปหาข้าวให้เพิ่นกินน่ะ เฮ็ดหยังงอมๆง่อยน่ะ
ไปกินกาแฟมันก็รวยแล้วมันล้างมัน
บ่ เออ
จนมาเจอพวกเราในโพธิแอน channel
เขาเจ้าเว้าอีหยังกันหั่น
นี่ทุกวันนี้ยังหัวเราะ
ไปเบิ่งก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
เนี่ย
ปาดมึงแน่ป้าแตน
อ๋อเขาไม่
คนละสะอ่อนไหม
พี่แอนไม่
เออ
ตั้งแต่รู้จักพี่แอนปุ๊บ
ทายนี่สิลงบ่ทายลงเมืองเขาเบิ่งไปทายเขาเพราะเขาอยู่ในเขตหัวเฮือนเฮา
โลกเขาสดใส โลกก็สดใส
เบิ่งดูนี่
เขาบอกเออ
อย่าให้มันเป็นประเด็น
เออดีแล้วนะคะเขาเขาชมแอนตลอดเลย
ไม่ได้แก่
เขาบอกว่าขอบคุณพี่แอน
ดกขนาดเลย
มันว่าจะเด็ก
พ่อแม่พี่น้องเอ้ยมักกาแฟไหม
เด็กเขาเนี่ย
ใส่ท่อแม่นบ่นี่ใส่ท่อนะปลูกใส่ท่อบ่ตัวนี้
ยินหยังรู้
โอ้
ดินทรายมันปลูกง่าย
คุณตาพูดแล้วซึ้งมากเลย
ปลูกอิหยังก็งาม
ดินงามดินอุดมสมบูรณ์
หลาย ง่าย
บำรุงดินซะก่อนนะแต่ละหลุมตะกี้ไม่ได้ปลูกอะไรดินแดงแดงที่แข็ง
อืม ค่ะ ฝากช่องพี่เขาด้วยนะคะช่างทัศน์กกอก
พุดปลูกกล้วยเสียหมดกระเด็นแล้ว
นะเป็นกำลังใจให้เขาเพราะว่าเขา
เออตาเด็ก
ต้องมีลูก เอสเอ็นก็มีลูกคือกันแต่เอสเอ็นไม่มีสามีแต่ทัศน์น่ะเขามีภรรยาแล้วก็เขาก็ต้อง
เขาก็ไม่มีเหมือนกันสามี
บ้านเขาก็หลังคาก็รั่ว
ผมผมก็ไม่มีลูกนะครับ
นะคะเอสเอ็นกับเอสเอ็นกับนายโพธิว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าเสร็จถ้าเสร็จการทำรั้วของบ้านลุงกับป้าแล้วเอสเอ็นก็จะไปดูบ้านเขา
แต่ว่าเป็นลูกภรรยา ไปดูกระต๊อบ
จะไปดูกระท่อมเขานะคะ
อีกจนรอบสองอ่ะเนี่ย
ช่วยเลี้ยงลูกบอส
รับอยู่ครับรับอยู่
เดี๋ยวเราจะไปเดี๋ยวจะไปกับนายค่ะ
มากระทันหน่วยใหญ่ๆพุ่นน่ะป้าแตน
นะคะไปกับนายด้วยนะคะไปดูบ้านทัด
ใช่ครับใช่
พาพี่เฟื่องไปด้วยไปดูค่ะ
เออ
อืมเพราะว่าเขาบอกว่าหลังคาบ้านเขารั่ว งบประมาณน่าจะไม่ยังไม่ค่อยมีเนี่ยจะไลฟ์สดจะไลฟ์สดโทรศัพท์โทรศัพท์ละเครื่องหนึ่งยังไม่มีเลยนะคะเนี่ยนะคะคือคือคือเหมือนเรามาแรกๆอ่ะเราก็เหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นใจเขาใจเราอะค่ะ คือเราเป็นอาชีพเดียวกันแล้วก็แต่เขาเป็นช่าง
หาช่างทัดไม่เห็น
ช่างทัดกกอกค่ะช่างทัดกกอกนะคะจ้ะเอาโทรศัพท์เปิดให้ เอฟ ซี ดูเลยนี่แปดร้อยกว่าท่านอ่ะนี่นี่เอาไปเปิดเลยนี่เก้าร้อยแล้วนี่ จะพันหนึ่งแล้วนี่
ประกอบแล้วพี่น้อง
ชอบแอนกับนายโพธิค่ะขอบคุณมากค่ะ
ให้แม่มาคอเลยเด้อ
ให้แม่มาขอแล้วเด้อพี่น้อง
โอเค ไม่ใช่ทางโลกเลย
ปักหมุดปักหมุดปักหมุดแล้วค่ะเอาปักหมุด
ไม่ได้ยังไม่ปักหมุดให้ผมเลย
ในทำเสื้อตัวเท่าไหร่อ่ะ
ฮะ
ในทำเสื้อตัวเท่าไหร่
ตัวละร้อย
ร้อยห้าสิบบาทค่าจัดส่ง
สวัสดีค่ะลูก ลูกสาว
อะไรค่าจัดส่ง
ถ้าจะส่งก็
คนไม่อาบ
ห้าสิบบาท
ห้าสิบบาทนะคะพี่อู๊ด
น้ำคนไร้กินเสียใจ
อ่าแล้วเจอแล้วติดตามแล้วขอบคุณมากค่ะฝากด้วยเด้อเนี่ยค่ะ
ข้อความของ บางท่าน จึงไม่ขึ้นค่ะ
เป็นแรงใจให้กับพวกเราพี่เฟื่องบุญชู Channel นายโพธินี่ก็จะฮอดแสนแล้วนะเพราะฉะนั้นนายโพธิก็จะมาช่วยดันพวกเราสามช่อง
ค่ะคุณรัพินแสงสุข
นะคะ จ้ะ นะคะพวกเรามามาช่วยทำช่างตั้มเนี่ย
สมองเบลอ
โอ้ยไปแล้วบัดนี้ตายแล้ว
อ้าวเรียบร้อยแล้ว
บ่ได้ได้ บ่อันนั้นจักหน่อยแล้วบ่ติงจักหน่อยเลยแมวพ่อแม่พี่น้องป้องไปโอ้ยเสียดายเด้
ลืมโพสเลย แล้วก็เราก็ไม่ได้เข้ามาแล้วเช้านี่แหละ
อืมเบิ่งเบิ่งตัวหนังสือเพิ่นบ่ติงแหมเอ้า โอ้ย พ่อแม่พี่น้องป้องไปเอ้ย ก็เลยเจอตั้งแต่ปูเด้อปูเอ้ยเป็นนั่นได้แซ่บอยู่พ่อ แซ่บอยู่บ่
ใครก็ไม่ดีดอยู่
โอ้ ใครก็ไม่เดทอยู่ว่าซั่นป้าแตนต้องกินแล้วบ่เจ้า
เออค่ะว่าอะไรกินกินเลย
อืม พุ่นน่ะ
เจ็บ
มัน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 แสบติ
เผ็ด แต่เผ็ดอีหยังจะกินหยังจังเผ็ด
แกงแกงเห็ดแกงเห็ด
การเห็ด
บ่โอ้แกงเห็ด
การเป็นคนแพ้เพชร
อืม อันนี้กินนั่นใส่กรอกอันนี้โห ทอดมาฮ้อนๆน่ะ จังบ่เผ็ดแก้เผ็ด ใส่กอกแก้เผ็ดปูเพิ่นกินแกงเฮ็ดละเผ็ดว่าซั่น
อืม โอ้
เอ้า
เรียบร้อย
โอ้
ดีนะถือเกิบไหม ดีนะ
โอ้ยคันมันถึกมือแล้วพอแห้งแล้วแม่นไหมเออ
ถือตีนแม่นมือ แห้งแท้
โอ้เกือบแหม่
เกือบแล้ว
ผู้ใดพาไปดักไปหมองหันเดี๋ยวนี้
ลุงอะแหละ
โอ้ย
ลุงมาวางไว้นี่ไหม
โพดแล้ว
อืม
จะออกเริ่ม
เอาบ่
ฮะ
สาร
เอาบ่
จะบอกยังไงบอก
ครับครับหนูครับหนูบ่
บ่ โอ้
บ่ติด เอาเลยบ่ติด โอ้ยแสบอุ้ยแล้วแล้วพอท่านกินข้าวเช้าอยู่
ลุงพลนั่งกินตั้งโดนตั้งนานพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ป้าออนก็ลืม ลืมกดรีโมทนะคะ
สำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้นะคะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ จนว่าอิ่มค่ะเหลือแต่ปูพองค่ะ
เอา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 
อากาศ
โอ้ยสะออดใหม่ไทยมา เราไปหามาให้จนได้ได้แม่สั่งจะได้
โอ้ยาสิหามาให้บ่
เออ
โอ้ยย่านย่าเหงา
ย่านเงา ย่านยามเมื่อบานนี่จากว่าซั่น
<laughs>
เอ๊ะ เอาเราไปซอกหาแต่เนี่ยมา ให้เฮ็ดเรื่องแก้เหงาเราอะ อยู่ซื่อมันก็จังนอนนั่นเนาะ
อืมเสียงหัวเรา
จ้ะ
เสียงหัวไม่ใหญ่นี่วะ
คือเพื่อนว่า
จอบเอาคือจังจอบเอาปลาบอนเนี่ยเนาะ <laughs> จอบปลาบอนวะ
อืม
<laughs> ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องป้าออนพี่สาวลุงพลด้วยนะคะสวัสดีค่ะ